อัสสลามุอะลัยกุมสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะคะ ตอนนี้อยู่ในช่องน้องออยนะคะ วันนี้นะคะออยก็จะมาเล่าประสบการณ์คลอดลูกแบบเจ็บ2เด้งเลยนะคะทุกคน ซึ่งตอนนี้นะคะออยก็เป็นคุณแม่เต็มตัวแล้วนะคะออยจะมาเล่านะคะว่าบางคนเขาจะมีอาการปวดท้องหรือว่าอะไรประมาณนี้นะคะ แต่ว่าของออยเนี่ยไม่มีอาการอะไรเลย ไปตามหมอนัดแล้วก็ได้คลอดเลยนะกระทันหันมากไม่คิดว่าจะได้ admit เพราะเจ็บปวด2เท่าเลยนะลูกของออยนะคะ เป็นเด็กผู้ชายเกิดแล้ว ชื่อว่าน้องฮานิสนะคะทุกคนน่ารักน่ารักมากๆจ้ำม่ำสุดๆเลย
ว้าว อันนี้ตัวน้อย
หลับปุ๋ยเลย วันนั้นเนี่ยเป็นวันที่หมอนัดต้องไปตามหมอนัดออยก็นั่งรอหมอก็นั่งรอไปสักพักนึงออยรู้สึกว่าเหมือนมีน้ำเดิน ไม่ตอนนั้นไม่มีอาการปวดท้องไม่มีอาการอะไรใดเลย39+1แล้วท้องโตมากแล้วคืออยากให้คลอดมากตอนนั้นคือแบบนั่งท่าผีเสื้อก็แล้ว เดินเยอะๆก็แล้ว แต่คือไม่คลอดเลยจริงๆ แต่ว่าเป็นเพราะว่าเราท้องอุณหภูมิในร่างกายของเราเลยสูง มันเลยทำให้รู้สึกว่าเราร้อนง่ายเราเหงื่อแตกตลอดเวลาไม่รู้ว่าเป็นเหงื่อหรือว่าน้ำเดินแต่คือกางเกงเปียกหมดแล้วตอนนั้นนะคะทุกคนพอหมอเรียกปุ๊บออยก็เลยบอกหมอว่ารู้สึกว่าเหมือนมีน้ำเดินเลยค่ะคุณหมอกางเกงเปียกไปหมดแล้ว คุณหมอเขาบอกว่าน้ำเดินเหรอคะ admit เลยค่ะก็ admit เท่านั้นตกใจมากไม่คิดว่าจะต้องคลอดวันนี้หรอออยก็เลยโทรบอกบางเขาอาจจะต้องคลอดวันนี้หมอบอกเขาก็ทำเรื่องเพื่อส่งออยขึ้นไปตรวจที่ห้องคลอดนึกถึงแล้วยังแบบเจ็บอะมันเจ็บอะทุกคนพยาบาลเนี่ยเขามีการตรวจเพื่อทำการเช็คว่ามันใช่น้ำคร่ำหรือเปล่าเขาบอกว่ามันไม่ใช่น้ำคร่ำแตกนะเดี๋ยวรอคุณหมอเนี่ยมาเช็คอีกทีนึงมันคือดอกขาวอาจจะเป็นเหงื่อแล้วก็อาจจะได้กลับบ้านตอนนั้นรู้สึกกลัวแล้วรู้สึกว่าไม่อยากคลอดเลยอยากกลับบ้านแล้วกูหมอก็มาหมอก็เช็คโอ้มันไม่ใช่น้ำคร่ำนะแล้วเขาก็ถามว่ากี่วีคแล้ว39+1ค่ะงั้นคลอดวันนี้เลยดีกว่านะใจฉันแบบอุ๊ยจะได้เจอหน้าลูกวันนี้แล้วเขาก็มีการกระตุ้นปากมดลูกให้เปิดติดเครื่องวัดหัวใจเด็กตอนนั้นนี่หิวน้ำมากอยากกินน้ำมากคือผัวฉันก็ไม่อยู่เขาให้อดอาหารแล้วอ่ะแล้วตอนที่ฉันไปหาหมอคือฉันไม่ได้กินอะไรเลยฉันกินแค่ไส้กรอกกับขนมปังไปเท่านั้นก็ยิงยาวเลยจ้ะไม่ได้กินอะไรเลยนะคะก็คือเกิน8 ชั่วโมงแล้วไม่ได้แดกอะไรเลยฉันไม่มีการปวดท้องเลยไม่รู้สึกปวดท้องไม่รู้สึกหน่วงไม่รู้สึกอะไรเลยคือหลับไปแบบโอ้ฟินมากก็สะดุ้งตื่นก็รู้สึกว่าเอ้ยบังน่าจะกลับมาแล้วจะออกไปหาบังอะไรอย่างเงี้ยก็เลยขอเขาเนี่ยออกไปข้างนอกจริงๆนะจุดประสงค์ของฉันก็คือจะแอบไปกินน้ำนั่นแหละพยาบาลก็เลยบอกว่าเนี่ยต้องติดอุปกรณ์ให้เสร็จก่อนนะคะเดี๋ยวค่อยออกไปนะเดี๋ยวพี่อนุญาตให้ออกไปแล้วก็โอเคแล้วก็รอไปสักพักหมอมาหมอก็เช็คว่าปากมดลูกเปิดกี่เซนแล้วปากมดลูกเปิด5 เซนแต่ฉันไม่มีการปวดท้องเลยเขาก็เลยมีการจะเจาะน้ำคร่ำให้แตกอีกนะคะทุกคนเจ็บมากมันเป็นเหมือนคีบอันเล็กๆใช่ไหมทุกคนแล้วมันมีปลายแหลมที่คีบมันใช่ไหมทั้งแพทย์เป็นทั้งหมออะลุมกันตัดน้ำคร่ำของฉันให้ได้อันแบบโอ๊ยฉันเจ็บมากเจ็บทรมานมากตั้งแต่4 โมงจนถึง2 ทุ่มเลยนะคะทุกคนปากมดลูกเปิด5 เซนไม่เปิดเพิ่มอีกเลย ปากมดลูกยังเปิด5 เซนอยู่เลยค่ะต้องผ่านะคะแบบนี้ต้องผ่าเลยเรียกบังเนี่ยให้เข้ามาเซ็นว่าต้องผ่าตัดนะคะตอนนั้นแล้วก็มีเรื่องตลกด้วยทุกคนออยเนี่ยปวดฉี่มากๆแต่ก็ปวดท้องแล้วก็ไม่กล้าเดินแล้วเราติดเครื่องมืออยู่เขาก็เลยจะมาใส่สายฉี่มาใส่ ท่อฉี่อ่ะมันก็ไม่เจ็บหรอกมันเป็นความมันทนได้ทุกคนเขาก็แทงสายฉี่เข้าไปใช่ไหมฉันก็ปวดฉี่ไม่ไหวฉันก็เลยฉี่เลยแล้วหมอก็บอก คนไข้ฉี่คนไข้ฉี่ล้นออกมาแล้วก็คือหมอก็คือตกใจเลยฉันฉี่ให้หมอดูไปเลยจ้าเลิศมากๆทีนี้เนี่ยพอผ่านไปมาสัก 10-20 นาทีนะคะก็เข้าห้องผ่าก็ต้องวางยาสลบนะเขาก็ให้ออยดมออกซิเจนสูดหายใจเข้าลึกๆนะคะดมเลยนะคะให้ดมยาสลบแล้วนะคะโดยความที่เรากลัวถ้าเราดมไปไม่เยอะเวลาเราสะดุ้งตื่นขึ้นมาตอนที่เขาผ่ากลัวมันเจ็บมากเลยสูดเข้าไปเต็มที่เลยฉันสูดเข้าไป3-4ฉันหลับเลยอะไม่เคยผ่าตัดไม่เคยอะไรแบบนี้มาก่อนแต่ว่าเขาก็จะมีการบอกว่าถ้าเกิดว่าหลับไปแล้วเนี่ยพอผ่าเสร็จทำแผลเสร็จเขาก็จะปลุกให้ตื่นอีกทีนึงนะคะเร็วมากผ่านไปแค่ชั่วโมงเดียวเองก็ปลุกออยตื่นเขาก็ถามก่อนว่ารู้สึกตัวหรือยังคะให้พยักหน้าหายใจได้หรือเปล่า หายใจได้เปล่าแล้วก็สั่งไปหมดเลยหายใจไม่ออกนะจมูกเนี่ยหายใจไม่ได้ตอนเขาลุนออกไปใช่ปะเราเห็นแล้วว่าที่เขาอุ้มอ่ะคือลูกเราเว้ยผมดกมากเขาก็ลุนไปที่ห้องพักฟื้นเราไม่ได้มีอาการอะไรไม่ได้มีตกเลือดไม่ได้มีอะไรเขาก็พาไปห้องรวมนะคะก็มีพยาบาลเปลี่ยนเสื้อใส่ผ้าอนามัยให้พอผ่านไปไม่ถึง10
Okay.
นาทีอ่ะลูกฉันก็มาเธอน้องฮันนี่ร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์ครบ32น่ารักมากๆขึ้นรูปไปดูเลยเธอแบบน่ารักมากไม่คิดไม่ฝันว่าแบบเด็กขนาด3 โล 2จะอยู่ในพุงของฉันได้ยังไงเจ็บมากตอนที่ลูกดูดเพราะว่าน้ำนมมันไม่มาแล้วก็หัวนมแตกเข้าใจความรู้สึกคนหัวนมแตกแล้วมันเป็นแผลเลยเป็นสะเก็ดแผลเลยแล้วฉันก็มือเถฉันเป็นคนแบบมือบอลอะไรแบบนี้เลยแกะแผลโอเคค่ะก็เรื่องราวของการผ่าคลอดก็มีเท่านี้นะคะทุกคนเดี๋ยวคลิปหน้าออยก็จะมาเล่าให้ฟังว่าโรงพยาบาลรัฐเนี่ยต้องเตรียมอะไรไปบ้างใช้จริงๆในโรงพยาบาลรัฐแล้วอะไรที่ไม่ใช้อะไรที่ไม่จำเป็นบ้างแล้วที่จำเป็นมากๆเนี่ยคืออะไรนะคะทุกคนคลิปหน้าเนี่ยออยก็จะมาเล่าให้ทุกคนฟังนะคะคลิปนี้นะคะขอลากันไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะเจอกันคลิปหน้านะ บ๊ายบาย